สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของการสนทนาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้การลงทุนนั้นมีมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับมันจะเป็นทั้งการลงทุนด้วยรูปแบบของทองคำหรือว่าตราสารหนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งวิธีรูปแบบการลงทุนที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือการลงทุนด้วยรูปแบบของแฟรนไชส์ในรูปแบบของตลาดนัดหรือว่าตลาดสดน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้คุ้นชื่อนี้กันวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักพร้อมกันนะครับไปพร้อมกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณทรงยศทรงเจริญเจ้าของตลาดสด555นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณทรงยศครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหฟังแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับตลาด555เดี๋ยวให้เล่าถึงความเป็นมานิดหนึ่งนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับ555เนี่ยเกิดจากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับเพราะว่าคนเราเวลามีความสุขเนี่ยก็จะหัวเราะ
อ๋อ ครับ อืม
เสียงดัง555นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้น
โอ้โฮ อา
ให้ ผู้ประกอบการค้าขาย
ครับ
ได้มาค้าขายดีแล้วเกิดเสียงหัวเราะก่อน 555 5ที่2ก็คือคนที่มาซื้อของเนี่ย 1ใกล้บ้าน 2ได้ของสด
อืมอ๋อครับ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ราคาถูก
อื
นะครับก็เดินสบาย
ม ครับ
บรรยากาศสบายลมเย็นอะไรต่างๆ
ครับ
นะครับก็เกิดเสียงหัวเราะที่2ตามมานะครับหัวเราะครั้งที่3หัวเราะครั้งที่3คือผู้ที่เป็นเจ้าของอะแหละ
ครับ อืม อา
พอเห็นเขาเรียกว่า เห็นทั้งคนซื้อ
ครับ
เห็นทั้งคนขาย
ครับ
นะครับมีความสุขมันก็มีความสุขตามมาเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจเล็กๆประสบความสำเร็จนี่คือ
อ๋อโอ้โฮ
555 35 นะครับ
ครับครับ แล้วอันนี้เกี่ยวกับที่มาที่ไปว่าในเรื่องของการเปิดตงเปิดตัวมี5เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
ก็จะใช้ วันที่5
วันที่5
ครับเดือนพฤษภา
เดือนพฤษภา
ก็คือเดือนพฤษภาคือเดือนที่5นะครับ
เดือนที่ 5 อ๋อครับ
และปีนี้เป็นปี 2555
โอ้โฮแล้วอย่างงี้พี่ทรงยศอายุเท่าไรแล้วครับอย่าบอก55 <laughs> แหมนี่เป็นความลับคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้รอยยิ้มเกิดขึ้นแล้วนะครับที่แน่ๆเอาเป็นว่าตลาดนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักคุณผู้ชมบางท่านเอ๊ะอยู่ตรงไหนยังไงอาจจะไม่ได้อยู่ในโซนนั้นตอนนี้ตลาดนี้อยู่ที่ไหนครับ
<laughs> ครับ ครับ ตอนนี้ตลาดที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือตลาดมีนบุรี
อยู่ที่มีนบุรี
นะครับ ครับแล้วก็กำลังจะเริ่ม
ครับ
อีกโปรเจกต์ใหม่ก็คือตลาด 555เนี่ย
อืม ครับ
ก็คือที่บางนาแถวบางนาบางแก้ว
บางนา อ๋อครับ
แถวนั้นเนี่ยโอ้โห คือที่เป็นทำเลทองเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เล็งไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆแล้วก็จะเปิดตัวอีกทีแต่ตอนนี้ให้รู้ว่าย่านนี้ไว้ก่อน
ครับ คือตอนนี้กำลัง รอเปิดตัวอยู่ นะครับ
คือแบบว่าให้ลุ้นไว้ก่อนว่าโอเคตรงนี้แหละยังไม่อยากเปิดทั้งหมดนะเดี๋ยวจะหมดความขลัง
ครับ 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 ได้เอาอย่างงี้ผมถามนิดหนึ่งพูดถึงตลาดมีนบุรีอันนี้เป็นคือตลาดแรกที่เป็นโมเดลแรกเลยใช่ไหมครับเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ใช่ครับ เป็นตลาดต้นแบบปีนี้เป็นปีที่16
16 ปีแล้วอยากจะให้คุณทรงยศช่วยบอกนิดหนึ่งว่าตอนนี้ตลาด55ที่มีนบุรีเนี่ย
ครับ
รูปแบบของตลาดเนี่ยเป็นยังไงครับ
เป็นรูปแบบไหมคือ อะไรนะเขาเรียกว่าบรรยากาศเดินโปร่งโล่งสบาย
อา
เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณเข้าไปเดินดูนะโอ้โหคุณจะแบบว่า
ขาข้ามไปด้วยผู้คน
เดิน ขาข้ามด้วยผู้คนเดินเบียดกันยังกับคนญี่ปุ่นนะเดิน
ครับ โอ้โฮ
มันก้าวขา ออกเยอะไม่ได้
คือคนซื้อก็ซื้อเยอะคนขายก็ขายดี
ใช่
ครับ
นะครับทุกวันนี้เป็นที่รู้จักของ
อื ม
คนใน บริเวณใกล้เคียงและจตุรทิศ
ครับ อันนี้เป็นตลาดแบบเสาร์อาทิตย์ไหมครับ
คือ เป็นตลาดเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อเป็นตลาดเสาร์อาทิตย์นะครับ
ตลาดเฉพาะกิจเสาร์อาทิตย์
ครับแล้วโครงการที่จะเปิดเร็วๆนี้อย่างที่บางนาเนี่ยคล้ายกันไหมครับ
ครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดที่มีทุกวันเลย
ครับ
นะครับ
อันนี้คือทุกวันเลย
ครับ
นะฮะเห็นมาว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะวางแผนขยายธุรกิจด้วย
ครับ
ไม่ถามไม่ได้คุณผู้ชมครับวางแผนยังไงครับ
วางแผนลักษณะตลาดเป็นแฟรนไชส์เลย
แฟรนไชส์เลยเหรอครับ
ครับเปิดโอกาสของเป็นแฟรนไชส์รายแรกอาจจะเป็นรายแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่เป็นตลาดนัด
โอ้โฮนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะเพราะผมไม่เคยได้ยินเอาเป็นว่าทำความรู้จักลึกๆกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับจะวางรูปแบบแฟรนไชส์ยังไงครับ
ครับ ครับ ครับง่ายมากเลย
ครับ
คือคนไทยเราเนี่ย
ครับ
ชอบอะไรที่มันง่ายๆ
อา
แล้วก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไปแล้วก็วินวินทั้งสองฝ่าย
ครับ อืม
เป็นทั้งผู้สนใจในธุรกิจนี้
ครับ
กับอีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าของธุรกิจ
อ้ออา
คือเรามีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการความเชี่ยวชาญในเรื่องของตลาด
ครับ อืม โอ้โฮคุณทรงยศครับเปิดตลาดนัดมาถึง16ปีแล้วทราบมาว่าตอนนี้กำลังจะมีแผนขยายธุรกิจอยู่ด้วยเหรอครับ
ครับภายในปีนี้เนี่ยเราเตรียมขยาย 20 แห่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้ภายในปี 2555 นี้
20แห่ง
ครับ
แล้วยังไงครับจะต้องวางแผนขยายธุรกิจรูปแบบยังไงบ้างครับ
รูปแบบก็คือว่า
ครับ
เราบริหารนะครับเราบริหารให้เราจัดการให้นะครับเพียงแต่ท่านที่มีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับซึ่ง
อืม ครับ
ไม่มีภาระอะไรผูกพันนะครับ
อืม
ก็ เห็นในโอกาสนี้เห็นในช่องทางของที่ดินเราน่าจะทำตลาดนัดได้หรือพัฒนาพื้นที่ให้มันเกิดศักยภาพเกิดประโยชน์นะครับเราลองมาคุยกันเพราะว่า
อืมครับ ครับ
ผมมั่นใจในการบริหารจัดการในเรื่องของตลาดซึ่งสามารถทำให้มันเกิดรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับและอย่างน้อยก็ช่วยให้กับผู้ประกอบการร้านค้าที่มีที่ทำมาหากินนะครับอย่างน้อยก็ในทางลึกๆก็ช่วยให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้น
อ๋อ อืม ครับ
นะครับในเรื่องรายละเอียดเรื่องสัดส่วนเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีถ้าท่านสนใจแล้วโทรติดต่อเข้ามานะครับ
อ๋อ อา ครับตรงนี้ก็คือเราจะมีการกระจายสื่อเข้าไปนะครับหมายถึงว่าให้ชุมชนในพื้นที่เนี่ยได้รู้นะครับว่ากำลังจะมีตลาดนัดเกิดขึ้นพื้นที่ตรงนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
สมมติว่าคุณผู้ชมมีพื้นที่อยู่นะฮะแล้วก็คุณสมยศก็จะทำหน้าที่ในการกระจายสื่อเข้าไป
ครับ
นะครับเสร็จแล้วยังไงฮะพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาติดต่อเช่าพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วเรื่องแผงเนี่ยยังไงฮะ
เรื่องแผงเนี่ยหมายถึงขนาดพื้นที่ใช่ไหมครับพื้นที่เนี่ยมาตรฐานโดยทั่วไปเลยครับ
ครับ ฮะ ครับ
2 เมตรคูณ2 เมตร
อ๋อฮะ
ก็ไม่ต้องออกอะไรเลยเพียงแต่เราก็มาคุยกันแล้วก็เจรจาข้อตกลงกันนะครับเขาเรียกว่าตกลงให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความวินวิน
ฮะ
นะครับที่จะไปด้วยกันได้
อืม ครับ
ครับ
เอาผมตีประเด็นแรกก่อนครับก็คือว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเจ้าของที่ดินไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ไม่ต้องบาทหนึ่งก็ไม่ต้องเสียเหรอครับ
ไม่ต้องเสียครับ
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ครับ
คือคุณมีที่ดินอยู่แล้วถือว่าเป็นการลงทุนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะแล้วต่อมาประเด็นที่2อ้าว
ครับ
win-win นี่ win-win ยังไงบ้าง
เรื่องของการหลังจากหักค่าใช้จ่าย
ครับ
ที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะครับค่าบริหารจัดการ
อา ครับ อืม
แล้วก็เหลือเป็นกำไร
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็มาแบ่งกันสมมุติที่
อ๋อ
50-50
50-50อันนี้สมมุติ
ค่าเช่าแผงเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่55 บาท
ลักษณะยังไงครับต่อวันต่อสัปดาห์
ต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันครับ
ครับครับ
ต่อวันต่อแผง
ครับ
ครับ55 บาทนี่คือเริ่มต้น
ครับ เริ่มต้น
ส่วนจะมากจะน้อยอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับทำเลเป็นปัจจัยหลักว่าท่านอยู่ในทำเลไหน
โอ้โฮ ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อแล้วโครงสร้างตลาดที่ออกมาเนี่ยเป็นรูปแบบจะออกมาในรูปแบบยังไงครับ
ครับเราก็ง่ายๆเหมือนตลาดนัดนะครับก็จัดพื้นที่ตีล็อกให้นะครับแล้วก็2
อืม อ๋อ
คูณ 2 มาตั้งร้านค้าแล้วเราช่วยทำประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งกิจกรรมการตลาด
ครับ
นะครับทำให้คนอยากมาเดินมาซื้อของ
ครับ
นะครับ เมื่อคนมาซื้อของ
ครับ
มันก็นั่นแหละมันก็เกิดการซื้อขายง่ายๆและเกิดการหมุนเวียนเกิดขึ้นครับ
เกิดการหมุนเวียนเกิดขึ้นแล้ว นะครับแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยในส่วนของทางผู้ที่สนใจจะมาเช่าแผงเองเนี่ยเรามีสัญญายังไงด้วยไหมครับ
ผู้ที่เช่าแผงมาเช่าแผงเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีสัญญากันปีต่อปี
คุณทรงยศนะครับอ้าวผมเป็นเจ้าของที่ดินตอนนี้นะครับผมมีที่ดินที่จะร่วมลงทุนนะครับ ผมจะมีความมั่นใจได้ไงว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาร่วมลงทุนกับเรานะมียังไงวิธียังไงบ้างครับ
กลยุทธ์การตลาดของเราเนี่ยคือเรามีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในมือมากกว่า800ราย
ครับ 800รายเลยเหรอครับ
ครับที่รอคอยว่าเมื่อไหร่คุณทรงยศจะไปขยายตลาดใหม่ไปในย่านใหม่ที่แหล่งที่ใกล้บ้านเขาด้วย
โอ้โฮ ครับ อื ม อ๋ออันนี้คือหมายถึงพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลก่อน
นะครับ ใช่ครับ
นะครับก็แน่นอนมี
ครับ และก็รวมไปถึงสมุทรปราการปทุมธานีนครปฐมนนทบุรีอะไรเนี่ย
ปริมณฑลใกล้เคียงติดต่อเข้ามาได้เลย
ปริมณฑลใกล้เคียงใช่ครับ
ผมสนใจล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมก็สนใจนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยต้องนำเสนอยังไงก่อนให้คุณทรงยศดูก่อนครับ
ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ 0815821001
0815821001
ครับ
นะฮะอันนี้รับสายตลอดมีวันหยุดไหมครับเนี่ย
ไม่มีวันหยุดครับ
ได้ตลอดทุกวันเลยพร้อมรับสาย
ครับ อย่าโทรตีหนึ่งตีสองแล้วกันครับขอนอนบ้าง
อันนี้นอกเวลานิดหนึ่งนะครับเห็นว่ามีโปรโมชั่นมาฝากกันด้วย
ครับ ครับ
ฮะเป็นยังไงครับ
โปรโมชั่น สำหรับผู้ค้านะครับ
อา
อันนี้เป็นหัวใจหลักของการทำตลาดเลย
ครับ
นะครับไม่มาขายก็คงไม่ได้
อืม
55 ร้านค้า
ครับ
ที่จองก่อนจองเข้ามาก่อน
อ๋อ ครับ
ที่ขายอาหารเครื่องดื่มผักผลไม้อะไรต่างๆหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นของกินทุกชนิด
ฮะ ครับ ฮะ อ๋อครับอา
นะครับ ติดต่อกันเข้ามาวันนี้ให้ขายฟรี 555 วัน
อันนี้คือทำเลที่ไหนครับ
ทุกที่ของที่เป็นตลาด555
ทุกที่เลย ติดต่อด่วนเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่โอ้โฮยาวขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โฮคุณผู้ชมครับไม่ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่า เรามุ่งเน้นเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยประสบความสำเร็จก่อน
อืม ครับ
เราถึงจะสำเร็จตามเขา
ครับคุณผู้ชมที่ได้ชมรายการนี้อยู่แล้วก็อยากจะร่วมลงทุนในการพัฒนาธุรกิจร่วมกันนะครับกับทางตลาดนัด555หรือว่าตลาดสด555ที่มีนบุรีวันนี้มีพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าผลตอบรับนั้นออกมาได้ดีแล้วก็ทำได้อย่างน่าประทับใจนะครับหมดเวลาแล้วในช่วงนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงนะครับคุณทรงยศทรงเจริญเจ้าของตลาดสด555มีนบุรีนะครับที่ได้ให้เกียรติมาคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณทรงยศครับ
ครับขอบคุณครับขอแค่คุณมีทำเลขอแค่คุณมีที่ดินมาร่วมพัฒนาสร้างรายได้สร้างอาชีพ ผมพร้อมแล้วครับ